แม่นอีหลีนะครับกว้างใหญ่อลังการอีหลีนะครับ ยังเหลือหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ที่จะได้มาสร้างมามุ่งนะครับ ในส่วนทั้งพุ่นกับเหล็กกระตากฝนอยึดจนขึ้นสนิมแล้ว แม่นบ่ปู่
แม่นละ
อยู่มุมนั้นนะครับ
แม่นละ
ค่ะ
กะหาจังใดจังหนึ่งหาถือคือบ่ถือก็แล้วแต่สุดแท้ตั้งแต่กำลังศรัทธาเจ้าของนะครับจะมาร่วมสร้างกับปู่นะครับผม
แม่นละ บาทหนึ่งสลึงหนึ่งเป็นบุญเด้
บาทหนึ่งสลึงหนึ่งก็เป็นบุญสร้างใหญ่ๆก็ให้นกให้หนูมาส้น
แม่นละ
ก็สิได้บุญว่าซั่นเราเว้าก็โอ้
แม่นละ
ฟังแล้วก็รู้สึกว่าศรัทธานะครับผม
ผู้เขาถึงรัตนตรัยผู้พระโสดาบันพระอนาคามีพระอรหันต์ ต้องมาผ่านจุดนี้เกิดขึ้น
ครับ
มาพักในจุดนี้เราได้บุญได้กุศล
ครับ
เฮฮาเจ้าตูดของเจ้าออกไปเนี่ยมันขากองเจ้าเต็มเต็มเลย
เอา เปิดบอร์ดมาเนี่ย
จ้ะ
เปิดได้เวลาเปิดป่ะค่ะ
เปิดได้
เป
เปิด
เปิด
ิด
คัมภีร์พี่น้องเปิดคัมภีร์เทวดา
เปิดเปิดเปิด เอาหันหน้าไปทางไหนล่ะ
แป
พูดนะโว้
ว
ย พี่น้อง
แปวแปวแปวปูเพิ่นเตรียมไว้ให้อีหลีเด้อจ้า แคปหน้าจอเลย
เปิดละเปิดละเปิดแล้ว
เปิดคัมภีร์
เปิดแล้วเปิด
หมุนหมุนเจ้าค่ะปู
เปิดโชคเปิดดวงแล้ว
หมุนไปทางไหน
หมุนหมุนออกมาค่ะ
หมุน
เออ นี่ล่ะ อ้าว พี่น้องแคปหน้าจอเลยบาทนี่ค่ะ จบ ปานห้านบาทนี่
501561
6 ตัว
โอ้หน่อยๆนี่ดีตัวนี้เลขปูโอ้
6
ตัวเนี้ย
น้อยๆแคนๆครับพี่น้อง
ทักเทิงกับแม่นตัวนี้
พวกกันนี่เสละเนี่ย
อ๋อ
ตัวกัน
จ้ะ
เลขกันเลขกัน
ตัวน้อยๆแดงๆคือตัวกันมันบ่
82
ตัวกัน
ครับ
87 89
บ่ชัด
แต่แน่ๆนะให้เอาตัวนี้เลยนะ
น่ะตัวเน้นเนาะ
ตัวเน้นเลยนะ
ตัวเน้นตัวหนัก
ตัวเน้นของ
82
82
82
ครับ
ตัวเน้นของพระอาจารย์เด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ใช่ 28ได้82เนี่ย
ค่ะ
ครับ
โอ
ถ้าเกิ้ดจะกลับด้วยก็กลับ ซื้อบนซื้อล่างแล้ว
82
ซื้อมากได้มากซื้อน้อยได้น้อย ไม่ถูกมากับตัวใครตัวมัน
ครับ
ตั้งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อมากได้มาก ซื้อน้อยได้น้อยบ่ซื้อบ่ได้
นั่นแหละ
จ้ะ
82
เน้นๆเนาะค่ะ
82 เอาปูอันไปโพดภัยอยู่เฮียนมื้อนั่นเด็ดเจ้าปู
ยังเก็บไว้อยู่
ยังเอาไว้คือใจคือเก่า
ยังซื้อไว้คือเก่าละ
อืม
ถ้านั่นเนาะ
ผู้หยิบลอตเตอรี่ไว้ละก็หยิบไว้คือเก่าละ
ค่ะ
อืม
แม่นละ
อันนี้คือยังมือปูไปบ้านเนาะเนาะ
แม่นละ
ตัวนี้นะครับนี่พี่น้อง
แม่นละ
เอาวางไว้รถวางไว้เลย
FC
แม่นละ
นี่ที่ปูไปบ้านเด้อนี่นะครับนี่
แม่นละ
67กับ69นี่ปฏิว่าเอ้าเมื่อนั่นทิ้งบอกว่าซั่น
บ่ทิ้งบ่ทิ้ง
บ่ทิ้งนะครับแต่ว่าโค้งสุดท้ายมื้อนี้มาเน้นมาหนักอยู่ที่8กับ
เอา แม่นละ
82
2บ่แม่น2กับ8
แม่นละ
ให้ใส่2กับ8บ่ล่ะปู
แล้วแต่
แล้วแต่
แล้วแต่เนาะ
ค่ะ
ถ้าเกิดบางครั้งก็ออกกลับได้เด้
ครับผม
แต่ส่วนมากจะตรงเนาะค่ะปอ
เอาวงกลมให้แล้วกับ
แม่นละ
เอา FC ว่าอันแล้วปูสั่น
มือครับ
บ่อ่านดอก
คันบ่ชัด
ตัวใดอันจ้ะ
ถ้าบ่ชัดเจนก็อยู่กับสัญญาณได้ FC เด้อ นะครับ
82
82
นั่นแหละ
87 89
นั่นแหละ อันนี้คือตัวกัน
ตัวกัน
คือตัวแน่ๆคือตัวนี้เลย
ระหว่าง82นี่ปูนิมิตคือจังใดปู
ตัวที่เน้น
นิมิตเห็นเลย
นิมิตเห็นเลยบ่
แม่นละ
ครับ
แล้วก็มีอัน พระอยู่วัดนี่แหละท่านเอาไปเสี่ยงแล้ว
ครับ
นะไม่เขียนนะ
ว่าเลขมันเข้าอยู่ได้ละ
ค่ะ
ครับ ตัว82เนี่ยเด้อพี่น้องตัวเน้นตัวหนักปูนะครับวงกลมให้กับมือเลยครับ
นั่นแหละ
ระหว่าง50 1561นี่มาจังใดล่ะปูบัด
ที่ว่ารถเครนขนาดใหญ่เนี่ย
ครับ
ที่มันตีลังกาเนี่ย
ครับ
เห็นผู้ชายคนหนึ่งนะ ตกมาจากรถเครนข้างบนนะ มีคนมีเสียงร้องบอกว่าตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ครับ
ถ้าตายก็เป็นอันนี้นะ เป็น50นะ
ครับ
ผู้ชายคนหนึ่งก็นามผู้ชายนามห้านาม ผู้ชายนามห้านามหกเด้ผู้ชายคนเดียว ตกลงมา
อันเก้าอัน
ถ้าถามว่าหลวงพ่อชอบตัวหลวงพ่ออันมั่นใจตัวไหนมั่นใจตัวนี้แหละ
แสดงว่าไม่ธุระด้วยเนาะ
ครับ
มั่นใจ 82
ลงจะเบิด
82
ค่ะ 50 1561 ตัวกันแมนบอปู
บอก
นั่นแหละ
ค่ะ
ตัวนี้กับตัวกันนะ
ครับ
ตัวออกคือตัวนี้
รุดอันนั้นรุดแล้ว
เอาคนละเคียง
พี่น้อง
ลูกใต้
แคปหน้าจอนะครับทั้งไลฟ์สดอาจจะบ่ชัดเจนเด้อนะครับพี่น้องก็สิอ่านให้ฟังนะครับ ตัวกันนะครับมี เอาตัวตรงก็เนาะตัวตรงตัวเน้นตัวหนักคือ82นะครับตัวรองคือ87 89นะครับในส่วนของติด5นะครับเลขติด5ก็มี50 15นะครับติด1ก็มี
61
61อีกนะครับ
อันนี้รถเงียบนะรถเครนขนาดใหญ่นะ
ค่ะ
มันซักแขนขึ้นไปแล้วก็ มันพาอัน ตีลังกาถอยหลังนะ มีผู้ชายคนหนึ่งตกลงมา
ปูก็เลยตีเป็น61เนาะค่ะ
ผู้ชายนามห้านามหกเด้
อืมค่ะ
ผู้ชายนามห้านามหกเด้ มีคนร้องเรียกว่าโอ้สงสัยตายแล้วสงสัยตายแล้วแต่ไม่รู้แม่ตายไม่ตาย
ครับ
ถ้าตายก็เอาศูนย์ใส่แค่นั้นแหละ
โอ้
แต่ว่าหลวงพ่อมั่นใจตัวนี้ละ
แต่ตัวนี้บ่ครับ
82นี่แหละ
แต่
โค้งสุดท้ายเด้อพี่น้อง มืออื่นก็
สามโตเลยค่ะ
รวยๆกันนะครับ
ปู สามตัวมีให้ไหมคะ
หล
ว่าเห็น
วงพ่อก็มีอยู่แต่ว่า กลัวมันจะพลาดนะ
อ๋อมันบ่ชัวร์คือจังอะสองโตบ่ค่ะ
แม่นละบ่ชั่วคือ82นี่แหละ
อืม
82ซื้อบนซื้อล่างก็จบละ
ครับผม
แม่นละ หรือว่าจะกันไว้อัน28ก็ได้
เขียน
ค่ะ
ครับ
แต่แน่ๆ82นะ
ที่แน่ๆปูมั่นใจ82เนาะค่ะ
ครับ
82แม่นละ
ส่วน67กับ96ผู้ใดซื้อไว้แล้วก็อย่าทิม
ก็ บ่ถิ่ม
ก็บ่ให้ทิม นะคะ
นั่นละ
แต่ว่าอันสำเรื่องไปเห็นอันนั้นแม่นหยังล่ะปูโอ เอาละ ปูแล้ว
ตัวเลขของปูเนาะค่ะก็ให้มานะคะโค้งสุดท้ายที่ปูนิมิตฝันก็คือ82เนาะค่ะ
นั่นละ
เน้นๆคือ82
แล้วก็เบอร์โทรของปู่นะ081นะ
ค่ะ
ค่ะ
เบอร์โทรหลวงปู่081
ค่ะ
401
ค่ะ
7656
ค่ะ
ปู่ถมดิน
ค่ะ
ใครบอกว่าอยากทำบุญอยากทำนั้นกับหลวงพ่อก็โทรมาเนี่ยแหละ
โทรมาตามเบอร์โทรได้พี่น้องเด้อ
ตามเบอร์โทรหลวงพ่อนี่แหละ
นะครับ
ค่ะ
ตามเบอร์โทรเลยนะครับ
โทรมาหาหลวงพ่อนี่แหละ
ปูตั้งแต่เมื่อนั้นจนฮอดเมื่อนี้ได้จักแผ่นแล้วครับสังกะสี
ได้ประมาณ20แผ่น
20 แผ่น
นั่นแหละ
ตั้งแต่วันที่8มา